ใส่น้ำตาลอยู่บ่อน,นี่ของเจ้าบ่ของเจ้าบ่มีนงังพิงคายยัยชื่อตุ่มน้ำหอนเลยจะหักไหมบ่เนี่ยโอ้ยนอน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 หอน ทักทายสบายดีเอเบิร์สุขุสุขคนพอๆกับสบยอีกแล้วเนาะส่วนรอบเชสาผมมันพี่น้องเอยอากาศหนาวหนาว้าเนาะพิงพื้นพิงไผเฮ็ดยังอะไรมักกุจะบายดีเลยเป็นจังได้คือว่าพิงพื้นพิงไผอ้าวพีงไฮย้เนาะ ờ, à, là cả nào lấy gà yên, gà mà xuân rồi đấy ờ, nó kêu tàu đấy nó kêu nó ngang, nó kêu nó ngang, nó đồ mu, nó lạc giống nó khuôn mà bớt bò lèo tà tựa... phư nạ à. ừ phân xúc, phân hạ nhận ừ ừ, xử phư n ờ, khu vô xay kìa ờ, khu ไปวะ้านเฮานีไ่ไปจะได้น่ะจะไปตาบ่เออคือบ่ใส่ลูกเก๋น้ดีเยดำหมดแล้วนาะแลอาไปตาบ่บ่นั่นละน้นนจะเกิดกบเดี๋ยวแสน่ะม่่วยบ่มาเ็กน โอ้เผื่อเิ่ไรเนาะเตาะเตาะออเิเ่น่ันวันเอ้าตกเ็เเขกระเจ้าเห็ดเอาไปขายนะกระเจ้าเห็ดเอาไปขายนะเออกแม่วิ่นสังสรตนะสงนี่นะมันขายส่องหลอดอืม ชอื Workers, on, ่อสองร้อยปายไปขายสามร้อยปายได้กำไรอยู่นะถ่านหมอกน้ำมันเนาะน้ำหมกน้ำมันอะไรขึ้ไรจะเหนซังวะเตินเช้าหนาวอากาศหนาวน้ำหมอกลงเนาะอันนี้ใครแน่ได้แสงแดดออกมาเลยเอยังงัลนยัง <laughs> mà xin mua ma bỏ mươi này, đi, đi, này. <cười> <cười> xong mua là, cái mà của... mà là thảo, phải ma có là phải cháy nó nào này nhưng mà nó kín nó tẹt cả bàn nhú <laughs> ซีหนังปั่นอยู่ตอนเช้าแว่นนี่ยมอยากเฮ็ดกินเนาะซื้อหนังมาเผาต้องเอาตัวนัวเลยมีแล้ตัวนัวกะไปซื้อตอนนั้นซื้อลงไปทางไทยถึงตัวนัวกะนัวนี่ตัวบนพพนัวกะเซฟกะเซฟนังนพพ่งเซฟเเาาา่้้ัันนนซตัวนึนนงไงนะ แซ่บเขาท่านน่ะแม่ปิเ่เอื้นแม่จุม,มาค่นนูกนวลังไงลัก,กหน้ากินกันเอ๊ะบางบางเจ้าแบบว่าเขาบบกี่ทีเป่งน,นัวเนาะบบกี่ทีคืออยู่กันแต่เจ้าขายอยู่พุ่นคือกันผนะูดหลายข้าวใส่ข้าวเห็ดนัวกับน,นัวเนื้อกับเส้นเออนัง เซ็ตมันก็บุเซ็ตคันเฮ็ดเซ็ตเด็ดนี้ก็อิมเข้าแล้วนี่ขอป๊อกปอกเนาะจหาไนซีกันนี่ีพิงไทอากาศอนเจ้าหนาวน้ำหมอกลง ไห้แดดแสงแดดออกมาได้เริ่าช่วยมากอะิ่มไข่แน่ช่วงจะเศร้าสิกะโอ้ยหิงพื้นพิงพผ่จุพื้นจุไผ่สบายดีเฮ้ยไปแบกมาแต่ใช่เนี่ยเจ้าบาไปแบกอะโอ้ ผ่านวังกรามแล้วเปียกว่าตุ่นตุ่นเปียกอามาตั้งตัวนะเอาตัางนะ้งไหมเนี่ยตัง้งมันเปียกเปียกจะแน่บ่อก้นของเปียกอากาศมันยัง,ง <c oughs> ยหนาวชวนาเรียบร้อยเฮ็ดได้ของกินนะมากินหอยน้ำนี่ qua <laughs> này đã bà sẽ kèm hồi đó Hồi giống như một cầu. <laughs> Ồ, mình cầu Ồ, nhìn cầu nhưng mà đi Thâu khu mưu nè bỏ Con cà cho này, này Thâu khu mưu nữa tí ừ, phai Bộ bỏ đấy nó Nào đó <laughs> แต่ก่อนนราจุอยู่ในเลยเดี๋ยวนี้เราเปลี่ยนออกมาจุอยู่นอกเลยชุ่มด้วนใหญ่กค่ไรแล้ววะถ้าไปจุในนี่ชุ่มด้วนใหญ่บ่ได้มีแต่ชุ่มด้วนน้อยแบบนั้นเนาะหน่อเกียงตับเนาะเรือเดือเท่านี้เรือเท่านั้นบอหนอ ได้จักพันนี่ขายเบิดนี่นะมาสิพันแปดยังมโหสองพันเนี่ยอันนี้จงไม่กินเนาะจงไม่กินไม่แกง<ม>ใส่น้ำตาลอยู่บ่หน่ของเจ้าบ่าอ<ม>ของเจ้าบ่ามีนาง,งพิงไ์พายี่ชื่อตุ่มน้ำหอดเลย อออากาศหนาวหนาวแพงเนาะตื่นจากโมงหน่าเจ้าละ่ะหกโมงหกโมงพดีเนาะหนึ่งเขาเห็ดกินแจ้งเลยบุนทางนั้นกะเพื่อนดมกะคอนไฟตัวตัวอยู่กกาศหนาว นี่ก็ถือว่าธรรมดาแต่ว่าอากาศหนาวจัดนี่โอ้ย6:00นยังบ่ลุกพ่อแม่พี่น้องเอ้ยนเนาะหนาวดูหนาวชบกระแตกชบกระแตกหน้ากระแตกแล้วเดี๋ยวนี้ขนาดยังบ่ได้หนาวแห้งนี่ถ้าว่าหนาวแห้งกว่านี้โอ้ยเนาะอันนี้กําลังเริ่มต้นเนาะเพราะว่าหนาวแต่ช่วงเช้านอยนึงเดี๋ยวหนาว ถา้าว่า789โมงขึ้นไปนี่แสงแดดออกมาแล้วก็เริ่มใครแน่แหละถ้าวันตอนนี้อากาศธรรมดาถ้าว่าหนาวแห้งกว่าน,นี้โอ้ย89โมงน,นี่ยังหนาวอยู่จนฮอดคำ่ำ ให้ผัวเจ้าไปใช่ไหมกับหนูนี่นูใหญ่บ่หนูวายบ่มาเห็ดยังกินหนูอปิ้งปิ้งติ้ยที่เจ้าบ่ได้เห็ดกินบ่เจ้ากินอยู่บ่หนูน่ะกำลังกินชวนนายเจ้าปิ้งกิน มื้อนี้เห็ดยังจะกินแกง๊ักยังบวบเกี๊ยวกว่างวากินอันเก่าฝุดบางฝุงนางงุ้มหอยนางงุ้มหอยเมื่อวานนี่เออเราว่าสิกแกงบุญว,ว่าเต้มีแต่านวยใหญ่นี่เวลาข่อยไปงุม้มนะมีแต่านวอยน,อยยน้อยเลยสิฮึ่มจะมาล่างนี่ล่างออกแล้วแช่ไม่ เวลาต้มมันจากโมมีคลินให้มันคายขี้ออกเบิดไว้มันขี้มันออกจนแต่นั่นแหละขี้ตายมันอ้อมมดจกินแล้วล่างแล้วก็ปะใบอย่างนั้นนหะปะใบแบบนั้นแล้วก็ล่างออกแล้วก็แช่ปะไว้มันก็คายออกอีกถ้าเจอโบไปล่างนี่ ข่ายขี่ออกแล้วมันก็กินขี่เก่ามันจนแงะเราฟังเพลงจักเพลงยังไงยังวะมือเยี่ยมบ้านนะบอมือใดสิมือเยี่ยมบ้านผมมีเงินมือเยี่ยมบ้านทั้งใดก็บ้านเจะเอาดื่มเลยเมืองพา มืองขัวอืไก่แล้วบอไก่โอมวนบอทางมีผีอังก่อยน้ำบอทางอะมีเบาเป็นตาญาน,นิทยนายเวลาเขาไปทางให้ทางยังแล้วบอถ้าอยู่ในบ้านบอกม่มีแล้งนะในก็นมีมดผีอังกอยเห็นไหมในก็นมีมดผี ไตหุ้มกัมีบ่แม่้ว่าพี่อังไกวเคลื่อนอ่าไกลก็มีบบราณคนเว้าไงมีดิอืมอ่ะมีบ้านนอกบ้านคนไหนยังมีพี่อังกวยอยู่ฟังยายฉี่แล้าบ้านเราว่ามีพี่อังไกว <c oughs> ถ้าเวลาไปทางให้ทางยังแหละผีอังไกวอยู่ใช่จ้ะ อยู่ใช mm ้ชาเดียวให้เจ้าว่ามีมีอยู่ใช้อยู่ในบ้านนะเบาไปเลยเลยเลยเจ้าผียงไก่ก็อยู่ป้าแล้วเปล่าเีงไกวป้าจะอยู่ในบ้านเพียงไก่กำลังมาเฮือนมาเฮือนยังไร nha mi, Thì anh quay cái dù Dù bác Thầy cho you know Dù nó ở quạt khai nè nó จูอยู่นอกวัดจุ่ดวนใหญ่แน่ถ้าจุในวัดดวนน้อยมดไปเราซื้อพื้ชในพันหาเมกุกไก่แก่มาก โฉบสามคันหลุดยังบูเบิดอยู่อายทวนทวนวางกระลามกันเอดเยี่ยมสิกาดนาตอนเช้าผิงไผ่พิงกับอะไรนาว ตื่นมาต,ต้องมันต้มน้ำแล้วไปเจ้าน้ำน้ำเย็นจัดเลยน้ำมันพืชน,นี่ก็ยังกล้ามเมื่อเ์นะถ้าบาชิใส่ก็ต้องต้มน้ำอุน่นน้ำฮ้อนๆนะตั้งน้ำมันลงให้น้ำมันละลาย cả dìm Màn cảm Nhỏ nha chị Ai thuần thuần mà làm nào Hãy nó thịt lên กดมันปิ้นมันอมันเป้นเนินเก่าหมพีนกับเบลัยแล้วเนาะอากาศเย็นๆเจ้าชื่ออย่างชื่อข้าพื้นบ่ะภูงสาบาทดิเราเห็ดขายกึ้มืงเนาะ Nó khen tệ bứt nó Sư nó ăn nó xài bò Bò xài Lại giờ mình mở Tại nào mày nó bứt lại Đưa thôi năn แต่กรอนในเราหาใหมในเงี้ยวสองห้าใหม่นี่เฮ้ยไม่เลยสองห้าใหม่เต็มนาอยู่พันป่ายพันพันแปดเนาะพันแปดบวดสองพันเราขายเป็นโนถ้าขายเป็นทุงน่งในทุ่งชิบบาทหรือว่าทุง่งสิบห้าบาทหาช่วงนี้ช่วงนี้ผมมีแล้วมีแต่แนง เนงงน้อไมออ้ไม่บงโมไายใส่น้ำมันทาพิวแบบนี้เนาะยายชีข้าพิงไพ่แบบนี้นี่คข้งขาข้าแตกเนี่ยแบบเอมโมได้ใส่น้ำม,มันทา เพื่อนลุมไพ่คอนกลุ่มกลุ่มจุเพื่อนไทยเพื่อนลาว ผมมีกะเจ้าจ้างใบวายอ่ะใบหนะใบยังนักไก่เจ้าเขาชวนฝอยเลยโมมากเก็บพักเตะมันบงเก็บไปบุปผาบไปผาานนี่กะโบยคอยนี่หล่อชายหล่อขัวบมเจ้าโบได้มีชวนมาชวนดุมบได้ไปเช่าเห็ดไปอยู่เทิง มีกับกิน่มีแล้วก็ยาไปเช่าเขามันเพงเนะปูกับพอไรแตเร่เสียคารเสียคาาเงินเช่าบมไรกำไรมาคนตรวจตรวจเนาะพิงไพเฮือนเจ้านี่พิงไพเฮือนเจ้านี่คอนเนาะ ยายชีบอกมันเยอะหุ่นทางด้วยว้าข่อยมาได้เงียหุนทางเด้ข่อยเข้าวของน้ำบุญได้นาวนาวเริ่มมัน8ปดกระมงไปแล้วเริ่มมีลมเริ่มมีลมพัดเหมือนอากาศหนาวจัดเออเนาะ อีกจักพักหนึ่งนี่ยันหนาวกระล่างยุ่นี่หดสิบสองโมงยังบ่ยางออกหดันกองพื้นกองภัยได้แต่หนาวกว่านี่เห็นบอกเริ่มมันสวยมาบัดเริ่มมีลมมาตอนเช้าวัดบุกคขยมีลมแต่ว่าน้าหนาวตอนเช้าน้ำหมอกยังมีได้แต่ตอนนี้ก็ใช้แน่แหละมีเสงแีดยังออกมาเรียบร้อยบัดนี้ <laughs> ư, cứ mà ư cơ Còn của thương hô hoa mặc mặc cưỡng sà kin mặc cưỡng sà đâm sẽ lên nó ngay gina ngay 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 nào, เทขาเริ่มแตกชบกระแตกนากระแตกพัวกระยุ en, one, 看看 is ่งฉากวันยังเดี๋ยวให้แอนยายชีเพื่อนพิงไ์่ต่อก่อนพ่อแม่พี่น <akes> ้องเอ้ยเนาะผาวางกระลาบัางหนึ่งเรากะนั่งเผากองไฟตั้งแต่เช้าพูดละยังไม่ได้ออกจากกองพื้นกองไ่ใครหลอกกันแกงผักกาดตั้งแต่ว่านี่ยังบวบเบิลนาะยายชีหอยกับป้าไปหันได้เมื่ออื่นไปจักได้เราสีตบกิน ตบหรือว่าแกงสดน้าเชฟอยู่หรอกเนะาะยายชีหมอวานน,ววาน,วานี้เราก็ก้อยหอยอันก้อยหอยใหญ่เลยเราก้อยเราก้อยหรือว่าเราผัดเราผัวก,กินนี่แหละแต่หอยจุบเรายัางไม่เห็นเนาะอ่าสำหรับคลิปนี้ชาวบ,บัวกเสษีอว้ชำนี้ก่อนแต่โบ,บมีอยัางลายเนาะกแอ่าถ่ายบรรยากาศ,กศรอบเช้าหรือว่าอากาศหนาว เอฟซีได้เบิงได้ชมร่วมกันพวกอากาศหนาวหนาวหลอกสาวนี่หนาวเพื่อนไผกระจุพ sure> eh um> ื้นจุไผแข่งขากันเริ่มเตะยายชีโอ้ยหันดังแสบไผ่เลยยายชีกัดหนาวจัดไ้เนาะมันก็หลานแล้ว ยังม่วชุบอยู่ข้างไม่ถ่าพัวไม่สีคลิปนี้ชาบัวกระเชาไว้ชั้นนี้ก่อนก็ฝากติดตามค, 9, คือเกาคือเลิมในเด้อเนาะฝากกดไลค์กดแชร์พอมีกำลังใจให้ชาบัวเห็ดคลิปต่อๆไปเนาะสำหรับคลิปนี้ขกเกาวเข้ามาสบายดีสบายดิ